โดนัท DIY ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel กับผมใหม่ <laughs> วันนี้นะคะทุกคนนุกนะคะพาทุกคนมาคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่ที่เขาแบบมีเวิร์กช็อปโดยทุกคนโดยการทำโดนัทให้เรา paint โดนัทเองหน้าโดนัทอะซึ่งแบบว่านุกรู้สึกว่านุกไม่เคยทำแล้วนุกอยากลองนุกก็เลยมาคาเฟ่นี้แต่นุกคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่แบบเป็นคาเฟ่ที่มีเปิดเวิร์กช็อปให้เราได้ทำเขาบอกว่าโดนัทนะชิ้นละ 80 บาทเท่านั้นต่อ1ชิ้นแล้วเราก็สามารถวาดรูปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ารูปร่างหน้าตาโดนัทของนุกนะคะ จะเป็นยังไง จะลดมานะคะ จะแบบว่าสวยงามหรือว่าแบบเละเทะนะคะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะที่ paint หน้าโดนัทก็คาเฟ่เราจะถึงแล้วเพราะว่าเราอยู่ในซอยตรงนี้แล้วใช่ปะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคาเฟ่เลยเขาจะมีอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ และนี่เลยก็คือโดนัทของเรา ดูน่ารักไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารูปร่างโดนัทของเรานะคะ จะเป็นยังไง ถ่ายอันนี้คือน้ำลองกินน้ำกันก่อน น้ำอร่อยมากทุกคน อร่อยมากอันนี้อร่อยมากทุกคน มากินวิปครีมดูว่าวิปครีมจะเป็นไง อร่อยทุกคน เฮ้ยอร่อยอะ ทำโดนัทของเรากันแล้ววันนี้ที่เราอยากมาทำ เขาก็จะมีสีมาให้ เห็นเป็น3อัน3สีสีชมพูสีฟ้า สีเขียว โอ้มันไอ้นี่แล้วทุกคน นี่นะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย เราจะมาทา โดนัทของเรา เขามีมันกินได้ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน หวานมาก แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งเราจะทำเป็นสีชมพูนะคะทุกคน ใส่สีชมพูไปด้วย นี่ ไม่มีศิลปะใดๆในสนุกพันธิลานะคะ ก็คือ ได้เทยืนหนึ่งค่ะ โอ้มัน ทุกคนใครที่สนใจอะมาได้นะแบบ นึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นร้านที่แบบน่ารักดี ตอนนี้โดนัทเราเป็นสภาพนี้แล้วนะคะทุกคน มันเป็นโดนัทอะไรวะเนี่ย แล้วใส่ ยิ้ม ตรงกลางแล้วกัน อุ้ยน้อง จะโรยอุ้ยมีช็อกโกแลตด้วยนะคะ โดนัท DIY ก็คือเขาก็จะมีน้ำขายกาแฟมีขายหมดเลยนะ ส่วนอันเนี้ยอร่อยมากเลยนุกจำไม่ได้แล้วนุกสั่งอะไรไปอะแต่มันอร่อยมากเลยทุกคนกินโดนัทของเราแล้วนะ ซึ่งเราจะกินยังไงวะมันเลอะมากเลย ทิชชู่ จะกินให้หมดเลยกินก่อน เบาหวานกินนะ จะพาไปดูภายนอกร้าน <laughs> คือเราเข้ามาถ่ายในร้านก่อนแล้วไปข้างนอกคือของตอนนี้ของเราหมดหมดแล้ว
A few moments later.
แล้วก็จะมี ตู้นี้มีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็มีตู้นี้ไว้ให้เล่นแล้วก็จะมี นี่ นะฮิมอ๋อชื่อร้านนะฮิมตู้หน้าร้าน
แม่ฟันเหรอ
เราจะให้น้องเล่นก่อนน้องบอกว่า50อะไรเนี่ยแม่แลกมา100ดูจะได้กี่ตัว แม่เอาตัวไหนดีวะ
เยอะ
จบนะคะ ไปตามพี่มั่ง นี่เขามีเทคนิคเดี๋ยวหนูบอกเขาบอกว่าให้เอาชนอย่างนี้3 ครั้ง อันนี้พูดจริงพูดจริง
พอแล้ว
ทฤษฎีเนี่ยค่อนข้างแรงนิดนึง มันอาจจะไม่ได้เห็นผลในแบบตัวเดียวไง
ตัวนั่นตัวนี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คือพี่ไม่พูดเยอะครับน้องๆล่วงคือเฮ้ยได้2 ตัว
ดูเครียดก่อนเลย
โอ้โหขนาดยังไม่ได้จับอ่ะ
ไม่ได้
หลักการเราเหมือนเดิมนะคะทฤษฎีนี้นะคะชน3 ครั้ง
เขย่าตู้หนึ่งครั้ง
อย่าดู TikTok เยอะนะ
เขย่าตู้หนึ่งครั้ง
เฮ้ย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  50ได้ตั้ง2ได้ตั้ง3อันคือตอนแรกอ่ะอันเนี้ยได้จริงเว้ยแล้วอันเนี้ยมันติดมาแล้วอันเนี้ยคือฮามากที่แบบอยู่ๆอันเนี้ยมันกิ้งมาหล่นเองอันนี้ด้วย คนเขามีของอ่ะเราจะปิดช่อง เราจะจบกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะท่านผู้ชม คือก็หนูก็กินของข้างในมาแล้วใช่ปะเขาก็จะมีพวกขนมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็มีให้ทำ
ยังไม่ทัน
DIY ใช่ไหม แล้วก็ร้านน่าจะอยู่ติดถนนเลยทุกคนแล้วก็แบบเนี่ยชื่อร้านนะฮิม นะฮิม สำหรับคาเฟ่นี้นะคะก็คือใครที่อยากมาเนี่ยแนะนำให้มาใครที่รักความหวานอยากกินขนมน้ำแล้วก็มีของเล่นให้เล่นมีกิจกรรมด้วยนะใครชอบคลิปนี้นะคะหนูฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวไปรอติดตามกันเลยบ๊ายบาย